อย่าเอาหีบของพระเจ้าของอิสราเอลมาไว้กับเราเลย เพราะพระองค์ลงโทษเรา และพระดาโกนของเราจนหนักหนาสาหัส เราจะทำยังไงกับหีบของพระเจ้าของอิสราเอลกันดี
พวกนั้นเอาหีบของพระเจ้าของอิสราเอลมาไว้กับเราเพื่อให้เราและประชาชนของเราตายกันหมด
ส่งหีบของพระเจ้าของอิสราเอลกลับไปไว้ที่เดิมเถอะเรากับประชาชนของเราจะได้ไม่ตายกันหมด
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็จะนำเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วชาวอิสราเอลก็ยกทัพไปสู้รบกับชาวฟิลิสเตียแต่กองทัพของชาวอิสราเอลนั้นเพลี่ยงพล้ำเสียทีให้กับชาวฟิลิสเตียพวกเขาจึงเดินทางไปที่เมืองชิโลเพื่อนำเอาหีบสัญญาของพระเจ้ามาเพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับกองทัพเมื่อชาวฟิลิสเตียได้ยินข่าวเรื่องนี้ก็ขวัญกำลังใจหดหายเกิดความวิตกกังวลเป็นอย่างยิ่งแต่สุดท้ายชาวฟิลิสเตียก็สามารถเอาชนะชาวอิสราเอลได้และพวกเขาก็ยึดเอาหีบสัญญาไปด้วยทางด้านปุโรหิตเอลีเมื่อรู้ข่าวว่าหีบสัญญาถูกยึดไปก็ถึงกับหงายหลังตกจากเก้าอี้คอหักตายนอกจากเขาอายุมากแล้วแล้วก็ยังตัวอ้วนอีกด้วยนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วเราก็จะมาตามกันต่อว่าเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลในวิดีโอนี้จะเป็นไปอย่างไรต่อไปกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้ ซามูเอลฉบับที่ 1บทที่ 5 เมื่อชาวฟิลิสเตียยึดหีบของพระเจ้าเที่ยงแท้ไปแล้ว พวกเขาก็ย้ายหีบจากเมืองเอเบนเอเชอร์ไปที่เมืองอัชโดดชาวฟิลิสเตียเอาหีบของพระเจ้าเที่ยงแท้เข้าไปไว้ในวิหารของพระดาโกนและวางไว้ใกล้ๆพระดาโกนวันรุ่งขึ้นเมื่อชาวเมืองอัชโดดตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็เห็นรูปปั้นพระดาโกนล้มคว่ำหน้าอยู่บนพื้นตรงหน้าหีบของพระยะโฮวาพวกเขาจึงยกรูปปั้นของพระดาโกนไปตั้งไว้ที่เดิมเช้าวันถัดมาพอพวกเขาตื่นขึ้นก็เห็นรูปปั้นพระดาโกนล้มคว่ำหน้าอยู่บนพื้นตรงหน้าหีบของพระยะโฮวาอีกแต่หัวกับมือทั้งสองข้างของรูปปั้นขาดกระเด็นออกมาอยู่บนธรณีประตูเหลือแต่ลำตัวที่เหมือนปลาเท่านั้นพวกปุโรหิตของพระดาโกนและทุกคนที่เข้าไปในวิหารนั้นจึงไม่เหยียบธรณีประตูวิหารพระดาโกนในเมืองอัชโดดจนทุกวันนี้พระยะโฮวาได้ลงโทษชาวเมืองอัชโดดอย่างหนักและทำให้คนที่อยู่ในเมืองอัชโดดกับรอบๆเมืองนั้นเป็นริดสีดวงทวารเมื่อชาวเมืองอัชโดดเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นก็พูดว่า
อย่าเอาหีบของพระเจ้าของอิสราเอลมาไว้กับเราเลย เพราะพระองค์ลงโทษเรา และพระดาโกนของเราจนหนักหนาสาหัส
พวกเขาจึงส่งคนไปเชิญพวกเจ้าเมืองของชาวฟิลิสเตียมาประชุมกันและถามว่า
เราจะทำยังไงกับหีบของพระเจ้าของอิสราเอลกันดี
พวกเจ้าเมืองตอบว่า
ย้ายหีบของพระเจ้าของอิสราเอลไปไว้ที่เมืองกาธเถอะ
พวกเขาจึงย้ายหีบไป ที่นั่น พอพวกเขาย้ายหีบไปที่เมืองกาตพระยะโฮวาก็ลงโทษชาวเมืองนั้นและทำให้พวกเขาตื่นตระหนกพระองค์ทำให้ชาวเมืองทุกคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่เป็นริดสีดวงทวารพวกเขาจึงย้ายหีบของพระเจ้าเที่ยงแท้ไปที่เมืองเอโครนแต่ทันทีที่หีบของพระเจ้าเที่ยงแท้ไปถึงเมืองนั้นชาวเมืองก็ร้องโวยวายว่า
พวกนั้นเอาหีบของพระเจ้าของอิสราเอลมาไว้กับเราเพื่อให้เราและประชาชนของเราตายกันหมด
พวกเขาจึงส่งคนไปเชิญพวกเจ้าเมืองของชาวฟิลิสเตียมาประชุมกันและบอกว่า
ส่งหีบของพระเจ้าของอิสราเอลกลับไปไว้ที่เดิมเถอะเรากับประชาชนของเราจะได้ไม่ตายกันหมด
ตอนนั้นคนทั้งเมืองต่างก็กลัวว่าตัวเองจะตายเพราะพระเจ้าเที่ยงแท้ลงโทษพวกเขาอย่างหนักส่วนคนที่ไม่ตายก็เป็นริดสีดวงทวารและชาวเมืองพากันร้องขอ ความช่วยเหลือ จากสวรรค์ ชาวฟิลิสเตียได้ยึดเอาหีบสัญญาไปและนำไปที่เมืองอัชโดดนำไปตั้งไว้ในวิหารของพระดาโกนพอตื่นเช้าขึ้นก็เห็นรูปปั้นพระดาโกนล้มคว่ำหน้าลงกับพื้นดินซึ่งในวันต่อมาก็เป็นอย่างนี้อีกเช่นกันพระยะโฮวาได้ลงโทษชาวเมืองอัชโดดโดยทำให้พวกเขาและคนที่อยู่ รอบๆเมืองนั้นเป็นริดสีดวงทวารพวกเขาจึงย้ายหีบของพระเจ้าไปที่เมืองกัตทุกคนทั้งเมืองก็เป็นริดสีดวงทวารอีก พวกเขาจึงย้ายหีบอีกครั้ง คราวนี้ย้ายไปที่เมืองเอโครนแต่ประชาชนก็โวยวายไม่ให้เอาหีบเข้ามาในเมืองนี้ เพราะพวกเขากลัวว่าจะตายกันหมด ชาวเมืองพากันร้องขอความช่วยเหลือจากสวรรค์ นี่คือบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง ขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีมีความสุขมากๆ ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ แต่สุดท้ายชาวฟิลิสเตียก็สามารถเอาชนะชาวอิสราเอลได้ และพวกเขาก็ยึดเอาหีบสัญญาไปด้วย ทางด้านปุโรหิตเอลีเมื่อรู้ข่าวว่าหีบสัญญาถูกยึดไป ก็ถึงกับหงายหลังตกจากเก้าอี้คอหักตาย นอกจากเขาอายุมากแล้ว แล้วก็ยังตัวอ้วนอีกด้วย ก็เห็นรูปปั้นพระดาโกนล้มคว่ำหน้าอยู่บนพื้น ตรงหน้าหีบของพระยะโฮวา พวกเขาจึงยกรูปปั้นของพระดาโกนไปไว้ที่เดิม พวกเขาจึงยกรูปปั้นของพระดาโกนไปตั้งไว้ที่เดิม เช้าวันถัดมา พอพวกเขาตื่นขึ้น ก็เห็นรูปปั้นพระดาโกนล้มคว่ำหน้าอยู่บนพื้นตรงหน้าหีบของพระยะโฮวาอีก แต่หัวกับมือทั้งสองข้างของรูปปั้นขาดกระเด็นออกมาอยู่บนธรณีประตู ขาดกระเด็นออกมาอยู่บนธรณีประตู เหลือแต่ลำตัวที่เหมือนปลาเท่านั้น พวกปุโรหิตของพระดาโกนและทุกคนที่เข้าไปในวิหารนั้น ในเมืองอัชโดดจนทุกวันนี้ พระยะโฮวาได้ลงโทษชาวเมืองอัชโดดอย่างหนักและทำให้คนที่อยู่ในเมืองอัชโดดกับรอบๆเมืองนั้นเป็นริดสีดวงทวาร กาบรอบๆเมืองนั้นเป็นริดสีดวงทวารเมื่อชาวเมืองอัชโดดเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ก็พูดว่า ชาวฟิลิสเตียได้ยึดเอาหีบสัญญาไปและนำไปที่เมืองอัชโดดนำไปตั้งไว้ในวิหารของพระดาโกนพอตื่นเช้าขึ้นก็เห็นรูปปั้นพระดาโกนล้มคว่ำหน้าลงกับพื้นดิน ซึ่งในวันต่อมาก็เป็นอย่างนี้อีกเช่นกัน พระยะโฮวาได้ลงโทษชาวเมืองอัชโดดโดยทำให้พวกเขาและคนที่อยู่ในรอบๆเมืองนั้นเป็นริดสีดวงทวาร โดยทำให้พวกเขาและคนที่อยู่รอบๆเมืองนั้นเป็นริดสีดวงทวารพวกเขาจึงย้ายเมือง
Oh no.
พวกเขาจึงย้ายหีบของพระเจ้าไปที่เมืองกัตทุกคนทั้งเมืองก็เป็นริดสีดวงทวารอีก พวกเขาจึงย้ายหีบอีกครั้ง พวกเขาจึงย้ายหีบอีกครั้ง คราวนี้ย้ายไปที่เมืองเอโครน แต่ประชาชนก็โวยวายไม่ให้เอาหีบเข้ามาในเมืองนี้ เพราะพวกเขากลัวว่าจะตายกันหมด ชาวเมืองพากันร้องขอความช่วยเหลือจากสวรรค์